ทุกคน เอ้า เช็คกันเอาเอง หลาใบจิ๋ว โรยสวยมาดู ลองเข้าไปเลยดิ ว้าว สวยไหมทุกคน เป็นไงจ๊ะ จะนั่งก้าวหยิบบัวไม่ติดเลย จิ๋วเกิน
Sorry ass DJ.
Yo, what's up สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดเซียนว่าวนะครับผม สำหรับช่วงนี้ก็จะเห็นว่าบังเอียดลงคลิปว่าวบ่อยมาก เพราะช่วงนี้เป็นฤดูว่าวของแห่งภาคใต้นะ เพราะว่าภาคเหนือเขาหมดฤดูว่าวแล้ว ภาคใต้เพิ่งมา FC เออ เพราะว่าลมเพิ่งมา ก่อนหน้านี้บังเอียดเล่นว่าวเห็นไหม ลมไม่มีเลย และช่วงนี้ไม่ใช่มาแต่ลมนะทุกคน ฝนก็มาด้วย ซวยทำไมล่ะ เพราะว่าไม่รู้เหมือนกัน เห็นพอว่าลมมา ฝนตามมาทุกที น่าจะเป็นโบเด็กกันแน่ทุกคนเออ ฉะนั้นคลิปนี้นะครับ ตามคำขอที่น้องๆ ขอเข้ามาเยอะจัด บังเอียดก็จัดให้นะครับน้องๆ ว่าวหลาใบจิ๋ว 10 เซน ฮะ ขนาด 30 20 ก็ยังทำไม่ขึ้นกี่ตาม 10 เซน ทุย แต่ว่า 10 เซนนี้บังเอียดขออาศัยหาง อาศัยใช้หางนะครับทุกคน ถ้าไม่ใช้หางนี่ไม่ต้องทำ เหนื่อย แต่ว่าถ้าใช้หางขึ้นนี่โรยกันเลย เพราะว่ามันขึ้นแล้ว วิว โอ้โห เกว่าพวกมันเลยทำให้เหมือนว่าวเป้าไปเลยมา น้องๆ ขอกันมาเยอะแรง ฉะนั้นครับนี้ ไอ้ครับนี้ คลิปนั้น ไอ้คลิปนั้น คลิปนี้ก่อนที่จะรับชมอย่าลืมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้บังเอียดด้วยนะครับผม และก็อย่าลืมฝากกดติดตาม หรือว่ากด Subscribe สำหรับคนที่ยังไม่กดทีนะครับ โอเคไหม สวย ฉะนั้นก็ไม่ต้องนำทำเพลงนะผม มาเริ่มกันได้เลยนะครับ การที่เราจะทำว่าวหลาใบ 10 เซน ก่อนอื่นเราก็ต้องฉีกดาษที่เขาใช้แล้ว แต่เขาไม่เอาเลย มาพันนี้ <laughs> อันนี้ก็จะพับครึ่งเหมือนเดิม แต่ว่าบังเอียดจะพับตามยาวนะ เพราะว่าว่าวหลาใบอ่ะ ที่จริงมันต้องเปกยาว แต่ว่า 10 เซนมันไม่ต้องยาวก็ได้เนาะ พับแบบสั้นๆ ก็ได้ มันเล็กแรงแล้วมันจีขึ้นไม้ไม่รู้ โอเค ทำแบบเล็กๆ กันแหละ เดี๋ยวถ้าว่ามันไม่เล็ก มันไม่ใช่บังเอียดหลาวใช่ไหม เพราะว่าบังเอียดใหญ่มาก ไม่ใช่เล็กมาก สวย แต่ว่าว่าวหลาใบของบังเอียด บังเอียดบอกน้องๆ ไว้ก่อนว่า บังเอียด ที่จริงอ่ะ บังเอียดต้องวาดให้น้องๆ ดูก่อน ใช่ บังเอียดต้องวาดให้น้องๆ ดูก่อน เดี๋ยวถ้าบังเอียดไม่วาดน้องๆ ก็จะทำตามไม่ได้นะครับ โอเค เมื่อเราก็ได้กระดาษมาแบบนี้แล้วนะครับ เหมือนเดิมนะครับ วาด บังเอียดขอเวลาวาดสักแป๊บนะ เดี๋ยวว่าน้องๆ กีแลกัน อย่าแลนะ แป๊บเดียวนะ บังเอียดวาดแป๊บเดียว บังเอียดค่อมนะ โอเคไหม อย่าไปเลยตา เพื่อน้องๆ จะได้เห็นแบบชัดๆ โอเค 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 สวย วันนี้ชัดใช่ไหม แล้วก็หักคอลงมาอีกหนึ่ง โอเคไหมแบบนี้ ได้เห็นรองเกือกบังเอียดด้วย สวย บังเอียดวาดแป๊บเดียว แป๊บเดียวน้องๆ นี่พองน้ำหมดแล้ว วาดแป๊บเดียวนะ แล้วเสียงวูบวาบมาได้หลาวมาเด้อ กระสือกระสือ หัวติดหนึ่งนะ หัวติดหนึ่ง นี่ก็ปีก มาพันนี้ก่อนนะ ปีกมาแบบนี้ก่อนทุกคน แล้วก็ โอ้ 10 เซนไม่ได้เลยนี่ 10 เซนนึงเท่านี้พอ โอ้ ยาก FC ว่าวหลาใบ ห้าลำแล้วมาเลย อ่ะ ยาก FC ไม่ใช่ง่ายนั่น ไม่รู้มันจะเป็นไหมนะ FC ว่าวหลาใบนะ ยากนัก มึงมาดูเหรอ มันที่วาด บังเอียดที่จะวาดปีกให้มันสวย มันยากกันนะ FC แต่ว่ามันอยู่ที่ตอนตัดดู โอเค แต่บังเอียดคิดว่าบังเอียดทำได้ เพราะบังเอียดเก่งไงทุกคน สวยไม่สวยเดี๋ยวเราค่อยมาแลกัน โอเค แล้วก็ ตรงนี้ บังเอียดว่าน่าจะสวยมากเลยนะ คิดว่านะทุกคน น่าจะสวยมากเลย แต่ว่ายากมาก โอเค เสร็จแล้ว ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาตัดกันเลย ตัดเสร็จจะออกมาสวยแน่นอนทุกคน นี่จะใช้กรรไกรครับ ถ้าเรากันแค่ๆ ไม่ได้นะ เราต้องกันไกลๆ ตัดแตก ตัด น้องๆ อยากเห็นตอนที่บังเอียดตัดใช่ไหม บังเอียดจะตัดเป็นแบบนี้นะ ตัดให้มันกินเข้าไปใกล้ๆ ก่อนนะ ทีนี้เราค่อยตัดตามรูปมันนะ มันก็จะตัดง่ายนะทุกคน ยากมากบอกเลย ว่าวหลาใบนี้โคตรยากเลยนะ แต่ว่ามันไม่เกินฝีมือของบังเอียดอยู่แล้ว ใช่ไหมนนท์ อ่ะ บังเอียดเก่งล่ะ FC น่าจะสวยนัดแน่ บังเอียดว่า สวยจริง มึงมาดู ไม่อยากกินเลงล่ะ หุบปากไปแล้วบังเอียด <laughs> ทุย คัตเตอร์แล้วทีนี้ บังหมัดคัตเตอร์อยู่ไส FC เดี๋ยวบังเอียดขอเวลาหาคัตเตอร์สัก 30 ปีก่อนนะ เดี๋ยวบังเอียดมาต่อ ทุกคน ตอนนี้เราก็ตามเมียบังหมัด เมียบังหมัดหาพบแล้ว FC โอเค ไปต่อเลยนะครับ เปิดมีด ประหาร เอายัง มาแล้ว มาดู วูบวาบ เหรอ วูบวาบจนบังเอียดรอ ไม่รู้ เห็นวูบวาบจัง เตียววูบเตียววาบ เตียววูบเตียววาบ บังเอียดว่าได้วูบทั้งยืนจริงเนี่ย เฮ้ย เรียบร้อย มาก มือลั่น วูบวาบเลยจริงแหละ มือลั่น ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราใช้ดูกจริงเอา เราใช้กระดูกจริงช่วยบังหมัด บังเอียดเลยมือลั่น ไปตัดเอวได้แล้วบังหมัด แต่ว่าไม่เป็นไรทุกคน เดี๋ยวบังเอียดใส่กระดูกจริงไง มันก็ช่วยได้ ที่ดีนะ บังเอียดเหลือส่วนปีกไว้นะ มันก็จะได้มาเป็นแบบนี้ นี่ให้ดู โอ้ หลอกชัดสวยมาดู สวย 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 ทุกคน ดู นี่ถ้าเป็นของจริงสาขึ้นรวงมาดู ตัวนี้ ทรงนี้ทุกคนเป็นไงบ้าง คิดความคิดเห็น ผมคิดว่าสวยหนาดมาดู ทุกคนคิดเห็นเป็นไงบ้าง หลาใบจิ๋วตัวนี้ เดี๋ยวบังเอียดจะใส่โครง ใส่ร่าง ใส่กระดูก ใส่ปีก โอ้ สูตรนี้บังเอียดว่าน่าขึ้นทุ่มหวัน เดี๋ยวบังเอียดจะวัดเกน้องๆ เลยด้วยว่าขึ้นทุ่มหวันไหมนะ โอเค บังเอียดขออนุญาตใส่ตัดดูกตัดปีกให้มันแป๊บเดียวนะทุกคน ใจเย็นนะ เนี่ย บังเอียดจะเอาเศษไม้ไผ่มาแบบนี้ทุกคน แล้วก็เราก็ตัดออกมานิดหน่อย ไม่ต้องเยอะ ทำกระดูกมัน เดี๋ยวน้องๆ ก็จะ เดี๋ยวบังเอียดต้องให้น้องๆ ดูด้วย ถ้าน้องๆ ไม่ดูเดี๋ยวน้องๆ งงเหล่า ว่าบังเอียดทำได้เพื่ออะไรแบบนั้นเนี่ย โอเค บังเอียดคิดแล้ว โอเค ตรงนี้ได้ นี่เนี่ย ชุดนี้ได้เลยนะ ชุดนี้ แต่ว่าเรา ถ้าให้ดีเราต้องหาอันที่ตรงๆ หน่อย อันที่ตรงๆ ก็คือแบบอันที่ไม่แย่น้องๆ มันแล้วเนี่ย อันที่ตรงคืออันไม่แย่ แล้วถ้าอันแย่ อันที่ไม่ตรง ทุย ลาอย่าบินก่อนเลย ไม่ทันได้โบนทีอะ ไอ้เรื่อยนะ เดี๋ยว FC งงแล้วว่าไม่ทันได้โบนทีขึ้นแล้วอะ ใจเย็นลูก ใจเย็น นี่ไง ทำนี้น้องๆ เลยก่อน ผ่าดูกก่อน ผ่าดูก สวย ได้แล้ว ดูกกลาง ดูกกลาง นี่เห็นไหม ยังก๊อป เปียยังก๊อป ดูกกลางเราก็ผ่าตามที่เราต้องการนะทุกคน อย่าให้ใหญ่เกิน ถ้าใหญ่เกินเดี๋ยวว่าวจะไม่ขึ้น แล้วก็อย่าให้เล็กเกินด้วย ถ้าเล็กเกินมันก็ไม่ดี เราต้องเอาที่พอดีนะทุกคน ถ้าแสงวุบวับบังเอียดต้องขออภัยนะ เพราะบังเอียดยังไม่ได้ซื้อกล้องใหม่ บังเอียดคิดว่าดูกแค่นี้น่าจะสวยมาก เนี่ย เดี๋ยวพอเราทาบไปมันก็จะอยู่นี่ ใช่ สวย ใช่ สวยจริง โอเค ถ้าเราเอาโตกว่านี้มันไม่ดีนะทุกคน น้องๆ เข้าใจไหมว่า ถ้ามันโตเยอะอะ มันแหลงไม่ค่อยรู้ความนะ มันเริ่มดื้อแล้ว แหลงเรื่องอะไรบังเอียด ทำว่าวนี่แหละเอา ทาบเลยนะ โอเคอันนี้บังเอียดก็ใส่กระดูกให้มันแล้ว ทีนี้พอมันมีกระดูกมันก็ อยู่ทรงน้องๆเข้าใจไหมมันอยู่ทรง เข้าใจแล้วหมายอยู่ทรง พอมีกระดูกแล้วทีนี้เราต้องหาปีกให้มันนะครับทุกคนปีกมันก็จะใช้แบบ เศษเนี่ยเสี้ยวของไม้ไผ่ที่มันงอๆแบบให้ตัวแบบสวยๆเนี่ยเวลาว่าวขึ้นอ่ะ มันก็จะได้แบบให้ตัวสวยนี่ เนี่ยเห็นไหมทุกคนเนี่ยมันก็จะได้เป็นแบบนี้ มันจะไม่หักนะทุกคน แต่น้องๆก็จะสงสัยว่าเฮ้ย เฮ้ย คิดถึงน้องเว้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่เกี่ยวคนละเรื่องกัน แต่เวลาใช้ของมีคมให้ผู้ใหญ่ทำให้นะน้องๆอย่าทำเองนะ มันไม่ดีนะ มันอันตราย แต่บังเอียดนะเป็นผู้ใหญ่แล้วทุกคน หลายคนถามบังเอียดว่าบังเอียดอายุเท่าไรแล้ว ก็ แก่แล้วกันเลยสิ นับถอยหลังสัก29 ปีเลยบังเอียดได้เบี้ยคนแก่แล้ว ไม่ธรรมดา แก่แล้ว แก่แล้วกันมาดูแค่ได้เบี้ยคนแก่แล้วกันนะ มันแค่แล้วมาดู29 ปีเลยดู อ๋อนี่ของคนปีกบังเอียดสวยมากเลย เนี่ยปีกเราจะเลือกใช้แบบนี้ทุกคนบางๆนะครับสั้นๆเล็กๆแล้วก็ติดไปเดี๋ยว นี่สวยสวยสวย สวยสวยมากสวยมาก โอเคเดี๋ยววัดก่อนนะทุกคน ช่วงนี้สุเราไม่ก็ได้นะ ไม่ก็ได้พอยังไงทุกคนกี่การเนี่ย เงียดไม่เข้าวันไหนนี่ และอ้างว่าก็ไม่ฉีดวัคซีนไม่ฉีดวัคซีนไม่นี่กี่การนี่ พอแม่ไปหลายๆวันเงียดกี่การพ้น โอเคทีนี้เราก็มาทากาวนะครับเราต้องใส่กาวติดกาวด้วยนะถ้าเราไม่ติดกาวมันจะไม่ชับ โอเคเราต้องติดกาวแล้วก็ไปติดที่ตัวว่าวของเรานะครับติดกาวแต่ว่าฮานเล็กๆอ่ะมันต้องละเอียดหน่อยนะทุกคนถ้าน้องๆไม่ละเอียดอ่ะ มันก็จะออกมาไม่ดี แต่บังเอียดคือแบบชัดเจนอยู่แล้วไงทุกคน มันก็เลยออกมาดี พยายามติดให้อยู่ตรงกลางนะทุกคน ถ้าน้องๆติดอยู่ตรงกลางอ่ะทีนี้มันก็จะเกิดงานเด้ง น้องๆก็จะไม่งานเด้งพอมันเด้ง มันก็ คดพอมันคดมันก็งอเนี่ยมันก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ อ้าวว่าวหลาใบจิ๋วโอ้โหสวยมากโอ้โห โอเคเดี๋ยวน้องๆหลายคนอาจจะสงสัย โอเคเดี๋ยวไงจะ โค้งให้ดูนะว่าปีกมันอ่อนสวยไหมนะ นี่ทุกคน สวย โอเคทีนี้เราก็ตัดส่วนที่เราไม่ต้องการออก โอเค ส่วนหัวเราก็ตัดออกเพราะมันยาวเกิน ทีนี้บังเอียดก็ได้มาแล้ว ว่าวหลาใบจิ๋ว ที่เหลือก็ตกแต่งให้สวยงามนะครับ แล้วแต่ เดี๋ยวบังเอียดขอเวลาตกแต่งก่อน ถ้าตกแต่งเสร็จเดี๋ยวบังเอียดจะมาให้แล มา ทุกคน เอ้า เช็คกันเอาเอง หลาใบจิ๋ว โรยสวย มาดู ลองเข้าไปเลยดิ ว้าว สวยไหมทุกคน เป็นไง จ้ะ จะลังกาวหยิบบัวไม่ติดเลย จิ๋วเกิน เป็นไงคลิปนี้ โอเค สวยจริง บอกเลยว่าขึ้นแน่นอน ถ้าอยากรู้ขึ้นไม่ขึ้น รอชมคลิปต่อไป คลิปนี้ไม่ให้แล เพราะบังเอียดละมากสวย ฉะนั้นคลิปนี้บังเอียดสอนให้ทำ ทำตาม ทำตามแล้วไปลองกัน เพราะว่าถ้าบังเอียดเอาคลิปรองกับคลิปรวมมารวมกัน เดี๋ยวน้องๆ จะมั่ว ถ้าใครอยากทำก็ไปแลคลิปทำ ถ้าใครอยากดูว่าขึ้นไม่ขึ้นก็มาแลคลิปขึ้น โอเคไหม FC ฉะนั้นคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ใคร ซับสไครบ์ และผมบังเอียดเซียนว่าวหมุนติ้วติ้วติ้วได้ใหม่ใน EP หน้า วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ